สำบายดีกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและนอกประเทศทั้งหลาย วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรมคนบ้านเฮาเนาะ พาไปเบิ่ง สร้างเพิ่นเฮ็ดงานกันแต่เช้าเลยมื้อนี้ ไปไปเบิ่งกันเพิ่นเฮ็ดงานกันแต่เช้า สร้างเพิ่นเฮ็ดโบสถ์กัน โอ้ย้อนแสงเนาะแสงอีตะเวนเพิ่น อีตะเวนอีตะเวนแสงอีตะเวนยามเช้าๆ เบิ่งสร้างเพิ่นหาม ยังเพิ่นเอิ้นอีหยังเอิ้นวงกบบ่ วงหน้าต่าง
เห็นขวกควักต้องปลุกก่อน ยังอีกน้อมนี่วะ
ยัง
บักม่วงรุ่น
มึงอะไรยังกันวันที่ดอกมันนะ
วันผีหลอกไว้เนาะ
โอ้พี่ดอกเลยจิมกาดอกมึงเห็นเมาปะเนี่ย
อีหยังเพิ่นเอิ้นกันหยังจังซี่ วงหน้าต่างบ่
แม่นครับ ต้องกบผม
วงกบ
กบครับ
สร้างกำลังจะพากันยก
ถือว่าใส่
พากันยกขึ้น
แต่มันไปใส่ซื้อ กูกูกูอย่างเดียว ใส่ยังอยู่
พากันเฮ็ดกันแต่เช้าเลย
ครับ
กันแต่เช้าเช้าจังแดดบ่ฮ้อน
โอ้ใส่บ่ใส่น้ำนี่เนาะ
แห่เหรอ
กูตีมันเบาตัวนี่
ไข่แห้งนี่
ว่ายี่
ยังอยู่น้อยเลย อยู่ ซัมซุงซัมซุงผม
อืมซัมซุง ซัมซุงซัมซุง
จากคนมารอกลายเป็นคนรอเลยนะผมกอง
รอแล้วคนรอก็รออยู่แล้วเฮ็ดจังได๋ก็รอ
รอแล้ว
เฮ็ดให้ขี้ร้ายก็บ่ได้แล้วคนรอเฮ็ดจังได๋ก็รอ
กล้อง
<laughs> ความคืบหน้า ก่อหอดใส่แล้ว
สองสาวสามร้อยไป
เทข้านทับละ เทข้านทับแล้ว เดี๋ยวตั้งวงกบวงกบตั้งวงกบละ มาญาติโยมมันมาจังหันกลับละ มาก็มาไปก็ไป อ่าพวกมันมาจังหันกัน ผู้กำลังมาก็กำลังมาผู้ไปก็ไป เททับกันแหละเททับ ทับหลังเนาะ ทับหลังเพื่อจะได้ ตั้งวงกบกัน ตั้งวงกบ ก็นำไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็สิก่อมาฮอดแต่เพียงนี้ล่ะเพียงเสานี่ ข้างสิปล่อยโล่ง ปล่อยโล่งไว้ด้านนี่ ห้องหนึ่ง ปล่อยโล่งห้องหนึ่ง ห้องนั้นสิคันเฮ็ดประตู ความคืบหน้า ความคืบหน้าของอุโบสถ ด้านนี้ก็สิคือกันด้านนี้คือกันปล่อยโล่งไว้อีก ปล่อยโล่งไว้อีก ปล่อยโล่งห้องนี่ห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็สิคันเฮ็ดประตูกัน คันเฮ็ดประตูเสาของบ่เทไว้เนาะ รถเพิ่นมาส่งกันหยังเมื่อวานน่ะ ส่งทรายบ่หรือส่งหิน พากันหาม วงกบแล้วหามวงกบขึ้นแล้ว
มีหล่อให้เนาะ หล่อสองคอไหมอ๋อมีนี่มีบ่ สองหล่อไหม
พากันหามงกบ ตัวนี้สิแม่นวงกบประตูแล้วเนาะเงา เงาเงาสิแม่นวงกบประตูแล้ว สองอัน มันเฮ็ดได้สอง อ้อ สาธุสาธุ โอ้ยทิวทัศน์ ปัดกวาดก็บ่ทันแล้ว ปัดกวาดบ่ทันแล้ว จักหน่อยก็สิได้ อันนั้นอีกแล้ว กันอย่างนั้นเสร็จก็สิได้มาหดก่อน แห้งละหด ใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวาน ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น เห็นกินจะได้นะว่านให้ก็ยุกยังบักหลายหนึ่ง ญาติโยมมาจังหัน มาจังหันยามเช้าๆ
បាត់ក្រុងអយតណានោះ
แสงตะเวนจ่าเลยนี่โอ้ยแดดฮ้อนอีกแล้วมื้อนี้ ฮ้อนอีกแล้วแดดมื้อนี้ อีกคือเก่านี่ใส่พ่นไว้เมื่อวาน ถ้าได้หดอยู่นี่ ใส่พ่นชุ่มๆ ให้เพิ่นใส่ให้ดอกว่าใส่เจ้าของบ่ได้ หาหยังล่ะ รถเข็นมันอยู่พุ่นบ่
หล่อเลยผม
ฮะ
หล่อผม
หาเบิ่งมันอยู่แถวนี้หรืออยู่พุ่นบ่ ตัวสองล้อบ่ สองล้อมีอยู่สองคันแล้วมันอยู่พุ่นบ่พุ่น มีอยู่สองคัน เบิ่งบรรยากาศ สร้างเพิ่นมาหารถเข็น หารถเข็นไปเข็นลงกบ วิวทิวทัศน์ในวัดในว่าเนาะ นอกจากเบิ่งสร้างเพิ่นมาแล้วสร้างเพิ่นเฮ็ดโรงงานแต่เช้า ย่างไปก็เสียงเพลงเขาเจ้าโอ้ยเพิ่นเปิดเพลงเนาะในบ้าน เงินติดกับวัดเพิ่นเปิดเพลงกันเลยบ่ ถ่ายอยู่ดนอยู่หันเนาะ นี่ก็ย่านเขาอยู่ย่านเขาอยู่ แค่นี้ก็น่าค่อยจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีไม่แห้ง กันทุกทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและนอกประเทศที่รับเบิ่งรับชม ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ร่ำร่ำรวยรวยบ่เจ็บบ่ไข้แคล้วคลาดจากสิ่ง ร้ายๆทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีมาเบียดเบียนเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทางโดยความสวัสดิภาพ สวัสดีทุกผู้ทุกคน